สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวลัคนาและราศีตุลทุกคนทุกท่านนะคะ กลับมาพบกับช่องหมอหนิงTarotนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปอ่านดวงของชาวลัคนาราศีตุลในช่วงที่เกิดจันทรคราสนะคะ อิทธิพลของจันทรคราสจะส่งผลอะไรกับคุณใน 30 วันตั้งแต่เกิดจันทรคราสขึ้นมานะคะ เป็นการทำนายในภาพรวมนะคะ อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างโปรดเก็บแต่พลังงานดีๆกลับไปนะคะ ดูได้ทั้งโหราศาสตร์ไทยโหราศาสตร์ตะวันตก ดูได้ทั้งลัคนาเกิดแล้วก็ราศีเกิดนะคะ จะเกิดอะไรขึ้นกับชาวลัคนาราศีตุลในช่วงที่เกิดจันทคราส ส่งผลอะไรกับชาวลัคนาราศีตุลบ้าง หนึ่งดาบนะคะ บรรเจิด สดชื่น ขัดสน ออมสิน เอาอยู่ ครูใหญ่ สามดาบใจเจ็บนะคะ แล้วก็หยุดนิ่ง สดใหม่ แล้วก็แน่วแน่ จากที่หน้าไพ่ขึ้นมานะคะ มีเรื่องราวต่างๆผ่านเข้ามาในชีวิตของคุณเยอะเหมือนกันเนาะ ก็ ในส่วนที่ผ่านมาก็เจอความเจ็บช้ำน้ำใจ เจอความสะดุดในการใช้ชีวิต เจอความท้อแท้ผิดหวังในเรื่องของความรักการให้จิตใจกับผู้อื่นหรือให้ความรู้สึกดีๆกับผู้อื่นไป แต่ ผลตอบรับได้กลับมาคือความย่ำแย่ทางด้านจิตใจ การถูกหลอก การถูกบั่นทอน การถูกว่าร้าย หรือโดนทำร้ายในเรื่องของจิตใจความรู้สึก เป็นช่วงที่คุณอดทนมาได้อย่างดีมากๆ อดทน พยายามเรียนรู้ พยายามที่จะเก็บงำความรู้สึกต่างๆ พยายามที่จะแอคทีฟตัวเองให้ก้าวหน้าเติบโตให้ ประสบความสำเร็จในสิ่งที่คุณทำ แล้วก็พยายามที่จะปลดแอกให้ตัวเองหลุดพ้นจากปัญหาต่างๆ หรือพยายามที่จะลบคำสบประมาทของผู้คน หรือลบสิ่งที่มันแย่ๆที่คนอื่นทำให้คุณเสื่อมเสียหรือผิดหวังในด้านที่ผ่านมานะคะ ก็พยายามทุกวิถีทางเนาะ บางท่านก็เป็นในเรื่องของการเงินที่อาจจะถูกหลอกถูกโกงถูกหยิบยืมไปแล้วทำให้คุณเสียหาย เกิดความสะดุดในเรื่องของการเงินเกิดขึ้น ตอนนี้อาจจะมีเหตุการณ์ให้ต้องริเริ่มสร้างสรรค์ตัวเองขึ้นมาใหม่ พยายามหาลู่ทางใหม่ๆ หรือพยายามเก็บออม หรือพยายามที่จะหาแนวทาง เพื่อต่อยอดให้ตัวเองมีความก้าวหน้าในส่วนของการได้เงินเพิ่ม เกิดไอเดียโปรเจกต์ต่างๆให้มันต่อยอดในส่วนของการทำมาหากินเพราะดูคุณจะมีเรื่องของความสะดุดติดขัดที่ยังเกิดขึ้นอยู่ในเรื่องของการเงินก็ไพ่ขึ้นมาเตือนให้ระวังในเรื่องของการจ่ายเนาะก็ ด้วยความที่คุณเป็นคนใจดีก็ต้องระวังความใจดีของตัวเองก็ก่อเกิดปัญหาให้กับตัวเองได้ด้วย ช่วงนี้ชาวลัคนาราศีตุลก็มีเรื่องราวดีๆเหมือนกันถึงจะมีเหตุการณ์ไม่ดีเกิดขึ้นแต่คุณก็ เป็นคนที่ไม่ย่อท้อเนาะต่ออุปสรรคปัญหาเพราะมันเป็นแรงผลักดันให้คุณต้องก้าวต้องสู้ ให้เกิดความสำเร็จให้ได้ด้วยความที่คุณคน กระตือรือร้นอยู่แล้วแล้วก็เป็นบุคคลที่ไม่ยึดติดหรือไม่เอาสิ่งที่มันผิดพลาดมาเพื่อจดจำตอนนี้คุณก้าวออกไปข้างหน้าก้าวไปสู่บริบทใหม่การมี passion การมีสิ่งดีๆเข้ามาเป็นการเริ่มต้นใหม่ก็ได้ในบางท่านเนาะก็ผิดพลาดไปแล้วก็ไม่เป็นไรสู้ใหม่เอาใหม่ เพราะว่าคำว่าบรรเจิดขึ้นมามีเกณฑ์ที่คุณจะหลุดพ้นมีเกณฑ์ที่คุณจะได้ เป็นผู้นำเพราะว่าความสำเร็จการเป็นผู้นำการเป็น สิ่งที่มันจะทำให้คุณเกิดความสำเร็จด้วยไอเดียหัวคิดการตัดสินใจของคุณเพราะว่าการเริ่มต้นเกิดขึ้นนะก็มีในเรื่องของความสำเร็จแต่คุณต้อง มีแรงฮึดมีแรงสู้มีแรงผลักดันหน่อยก็อาจจะมีปัญหาเร่งปัญหาด่วนเข้ามา หลายๆเรื่องเหมือนกันที่คุณจะต้องจัดการแต่ผลสุดท้ายคุณจะเอาชนะได้ด้วยความที่คุณ เป็นคนที่มีศักยภาพเพียงพอเป็นคนที่นิ่งพอเป็นคนที่อดทนพอแล้วก็ ผ่านความยากลำบากมาก็เยอะ เหมือนคุณจะได้หลุดพ้นจากภาวะของการติดติดขัดขัดในบางเรื่องที่คุณอาจจะเป็นอยู่ในจังหวะเวลาที่ผ่านมาเนาะก็ดูจะได้เรื่องของความสำเร็จบางอย่างกับเป้าหมายบางท่านอาจจะได้เรียนรู้การศึกษาต่อหรือ การฝึกฝนตัวเองก็ได้ในบางท่านเนาะมัน มีโอกาสอะไรบางอย่างเข้ามาให้ได้ลองเรียนรู้ลองทำลองจัดการหรือวางแผนชีวิตได้ดีมากขึ้นก็ได้นะคะในบางท่าน มีเรื่องให้ต้องตัดสินใจเนาะการเริ่มต้นใหม่เกิดขึ้น ไม่ว่าคุณจะตัดสินใจในด้านไหนมีโอกาสที่คุณ จะเติบโตนะคะในด้านของการตัดสิน ใจในด้านนั้น แล้วก็มันเป็นการตัดสินใจที่ทำให้คุณก่อเกิดความสุขความสบายใจ การเริ่มสิ่งใหม่แล้วก็เหมือนกับชีวิตใหม่ที่มันกำลังเกิดขึ้นด้วย ในบางท่านก็อาจจะบ่งบอกถึงในเรื่องของการถูก support ในเรื่องของความรักอาจจะเป็นความรักครั้งใหม่หรืออาจจะเป็นโอกาสอะไรบางอย่างที่เกี่ยวข้องกับการศึกษาหาความรู้ หรือมีเกณฑ์ที่ถ้าคุณ อาจจะ ไปทำงานใหม่ในที่ใหม่ เกิดเรื่องของ มีคนเข้ามา support ในด้านของหัวใจได้ด้วยนะคะ เป็นความรักครั้งใหม่แบบนั้นก็ได้ มันมีโอกาสที่ ดวงของคุณจะเจออะไรกับสิ่งแปลกใหม่กับสิ่งใหม่ๆที่ไม่เคยทำ อาจจะเป็นการเรียนรู้สิ่ง ที่ ทำแล้วเกิดไอเดียเกิดหัวคิดเกิดความสุขเกิดขึ้น ก็มีเกณฑ์นะคะที่จะทำได้ตามเป้าหมาย หรือทำได้อย่างมีความสุข คุณเป็นคนที่พร้อมที่จะเรียนรู้สิ่งใหม่ได้เสมอเนาะแล้วก็เป็นคนที่เปิดโลกกว้างเป็นคนที่ไม่ยึดติดกับ อะไรที่มันเป็นด้านลบสักเท่าไหร่เพราะว่ามันมีเกณฑ์ที่คุณจะสิ้นสุดกับปัญหาการเริ่มต้นใหม่การเปิดโอกาสให้กับตัวเองกับความคิดแปลกใหม่การ ให้ ความสำคัญกับตัวเองมากๆในช่วงนี้คุณอาจจะโฟกัสกับสิ่งที่อยากจะทำมานานแล้วก็มีโอกาสจะได้เริ่มลุยเริ่มทำในช่วงจังหวะนี้แล้วก็ด้วย สิ่งที่มันดลบันดาลจิตใจของคุณก็ได้ อาจจะเป็นดาวพระเกตมากระตุ้นให้คุณได้เรียนรู้สิ่งใหม่จบสิ่งเก่าเพื่อเริ่มสิ่งใหม่แล้วก็รางสังหรณ์แม่นยำในช่วงเวลานี้ด้วยนะคะในบางท่านเนาะก็เป็นเรื่องที่ดีคุณอาจจะได้ริเริ่มทำอะไรบางสิ่งบางอย่างเพื่อให้ หลุดพ้นจากปัญหาของภาระหนี้สินภาระ การเงินของคุณได้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกับไพ่สำรับนี้จะบอกอะไรกับคุณอีก ควบคุมตัวเอง มันมีเรื่องของสิ่งที่ต้องทำสิ่งที่ต้องเผชิญ ต้อง เหมือนมันเป็นภาวะของการเป็นผู้นำมันมีหน้าที่ได้รับผิดชอบที่สูงขึ้นการ มีแรงผลักดันแล้วก็ดูคุณจะควบคุมทุกสิ่งอย่างได้ดีเหมือนสเตรงที่ขึ้นมาเนาะก็เป็นจังหวะเวลาที่คุณจะทำตามเป้าหมายได้อย่างมีความสำเร็จก้าวหน้าเจริญเติบโต แล้วก็ สิ่งที่คาดหวังมันจะเข้าที่เข้าทางประสบความสำเร็จอาจจะต้อง จัดสรรเวลานิดนึงแล้วก็ ความสำเร็จเกิดขึ้นค่ะ ในเรื่องของการได้เงินได้ทองการได้โอกาสของการได้ทรัพย์โอกาสของการบางท่านอาจจะเป็น เรื่องของการปลดล็อก สิ่งที่อาจจะเป็นปัญหาในเรื่องของการเงินก่อนหน้านี้ดูคุณจะทำได้แก้ปัญหาได้ในเรื่องของการเงินนะคะใครที่แบบมีปัญหาหนักๆในเรื่องของการเงินความสะดุดติดขัดมันเกิดขึ้นเดี๋ยวมัน จะแก้ได้คุณจะหาหนทางเจอหรือไม่ก็จะเป็นช่วงที่คุณอาจจะได้บุกเบิกริเริ่มทำอะไรบางอย่างที่เกี่ยวข้องกับงานใหม่หรือโปรเจกต์ใหม่อะไรของคุณก็แล้วแต่มันมีเกณฑ์ที่มันจะประสบความสำเร็จเพราะว่าคุณควบคุมหรือเอาอยู่กับสถานการณ์ต่างๆได้ด้วยดี ภาวะของการเป็นผู้นำภาวะของการเป็นผู้นำทีมก็ได้หรือเป็นผู้นำองค์กรหรือคุณอาจจะเป็นเจ้านายตัวเองก็ได้ดูจะปลดล็อกในเรื่องของปัญหาต่างๆได้แล้วก็เริ่มจะเข้าที่เข้าทาง เหมือนกับว่าสิ่งที่มันอยู่ภายในตัวของคุณถูกกระตุ้น ความเป็นผู้นำก็ได้ในบางท่านที่แบบรู้สึกท้อแท้มากๆเนาะที่อาจจะเจอปัญหาหนักๆมาคุณจะถูกกระตุ้นให้คุณรู้สึกฮึกเหิมอยากทำอยากลุยอยากสู้ในจังหวะเวลานี้ด้วย เผชิญกับความกลัวก้าวข้ามผ่าน คุณจะก้าวข้ามผ่านกับปัญหาต่างๆได้ค่ะแล้วก็มีเกณฑ์ที่คุณจะได้ บางท่านอาจจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งบางท่านอาจจะได้เพราะว่าการออกมาเป็นเจ้าของกิจการหรือบางท่านอาจจะปลดล็อกกับปัญหาภาระหนี้สินปัญหาสะดุดติดขัดอะไรบางอย่างที่คุณเผชิญอยู่ก็มีเกณฑ์ที่คุณจะแก้ปัญหาได้แล้วก็คุณจะก้าวข้ามผ่านกับปัญหานั้นได้ดี คุณมีแรงฮึดมีแรงสู้เนาะก็หมายถึงว่าเป็นช่วงจังหวะที่คุณจะได้ลุยจะได้ลุยจะได้สร้างจะได้เริ่ม จะได้บุกเบิกก็ได้ในบางท่านด้วยไอเดียด้วยสติปัญญาด้วยไหวพริบปฏิภาณของคุณเพราะว่ามันมีไพ่ของหนึ่งดาบขึ้นมาสู้แล้วประสบความสำเร็จสู้แล้วลุยแล้วรวยแน่นอนเพราะอบันดาลขึ้นมาเนาะความร่ำรวยการมีเงินทองคุณจะกลับมามั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ได้เชื่อมั่นในตัวเองแล้วคุณจะก้าวข้ามผ่านกับปัญหานั้นได้ ไม่ว่าจะเกิดปัญหาอะไรการถูกหลอกถูกโกงการถูกดิสเครดิตต่างๆสิ่งเหล่านั้นมันจะสะท้อนกับคนที่ทำร้ายคุณนะคะใครที่ทำร้าย จิตใจทำร้ายความรู้สึกหรือหลอกมาลวงมาฉ้อโกงคุณเขาจะได้สิ่งนั้นเหมือนกันอริแพ้ภัยศัตรูพินาศก็เป็นช่วงที่เขาจะรับกรรมของเขาเหมือนกัน เพราะว่าคุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองแล้วก็เป็นช่วงที่คุณอาจจะรู้สึกหรือสัมผัสได้กับสิ่งที่เป็นด้านของจิตวิญญาณเป็นด้านของครูบาอาจารย์ก็คุณจะถูกนำพาไปในทิศทางที่ทำให้คุณก้าวหน้าเติบโตขอให้คุณมีแรงมีแรงมีพลังฮึดสู้ค่ะ แล้วก็โฟกัสกับเป้าหมายอย่าท้อแท้อย่าสิ้นหวังเพราะว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นหรือเป้าหมายที่เป็นทางของความสำเร็จมันกำลังเปิดโอกาสเปิดดวงเปิดขอให้คุณลุยมีโอกาสร่ำรวยมีโอกาสที่จะหลุดพ้นกับปัญหาภาวะต่างๆที่คุณเจออยู่ในช่วงเวลานี้ก็ให้กำลังใจตัวเองเยอะๆแล้วคุณจะได้ในสิ่งที่คุณคาดหวังก็มีโอกาสจะประสบความสำเร็จสูงมากๆนะคะแต่ว่าก็ให้ระมัดระวังเหมือนกันเนาะเพราะไพ่ขึ้นมาก็ยังตีได้สองแบบเหมือนกันก็คือ การขัดสนอาจจะหมายถึงระวังในเรื่องของการลงทุนร่วมหุ้นต่างๆอาจจะต้องศึกษาดีๆรู้ข้อมูลเชิงลึกเพราะว่ามันมีโอกาสที่จะสะดุดติดขัดในเรื่องของการเงินหรืออาจจะเจอกับปัญหาในด้านของการลงทุนอาจจะเสียเงินเสียทองได้เหมือนกันนะคะ คำว่าความรักขึ้นมาหุ้นส่วนขึ้นมา มีเกณฑ์นะคะเนี่ยอย่างที่หมอหนุ่มพูดสักครู่เนาะการเริ่มต้นในเรื่องของการทำพันธสัญญาการร่วมหุ้นลงทุนการเริ่มธุรกิจการเริ่มกิจการงานหรือบางท่านอาจจะหมายถึงการเริ่มต้นความรักครั้งใหม่ก็ได้นะคะเป็นช่วงที่คุณจะ มีปฏิภาณไหวพริบมี การตัดสินใจที่แน่วแน่แล้วก็ในเรื่องของ ความลึกลับ คุณจะมีเสน่ห์ในช่วงนี้แล้วก็เป็นเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์เนาะอาจจะเป็นสิ่งที่ สื่อได้ถึงเซนส์สัมผัสช่วงนี้คุณจะเซนส์แรง รู้ในสิ่งที่อาจจะคาดเดาเหตุการณ์ถูกต้องในช่วงนี้หรืออาจจะฝันแม่นก็ได้นะคะ ก็ช่วงนี้ดูคำพูดคำจาดีมีเสน่ห์กับตัวเองแล้วก็เสน่ห์นี้ทำให้คุณ ทำมาค้าขายดีดึงดูดในเรื่องของคำพูดการเจรจาการพูดการเจรจาการต่อรองคำพูดของคุณนำมาซึ่งความสำเร็จการมีผลประโยชน์กับ การพูดการดีลของคุณด้วยบางท่านก็เป็นช่วงจังหวะที่จะมีคนเข้ามาหลงไหลจะมีคนเข้ามา support ในช่วงนี้ด้วยนะคะแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือช่วงนี้คุณดูมีเสน่ห์อาจจะมีความรักเข้ามาหาคุณด้วยการค้าการขายดีมากๆนะคะถ้า เราใช้เสน่ห์ในเรื่องของการงานก็จะทำให้คุณประสบความสำเร็จในเรื่องของคำพูดการพูดแล้วทำให้คุณ ทำให้คนที่รับฟังแล้วคล้อยตาม พูดแล้วทำให้เกิดข้อตกลงพูดแล้วทำให้เกิด การได้ลูกค้าการมีคอมมิตเมนต์การมีลูกค้าเข้ามาสนับสนุนช่วยเหลือแล้วก็ดูช่วงนี้จะได้ลาภกับบุตรบริวารกับเด็กได้นะคะก็เป็นจังหวะที่คุณจะได้ในเรื่องของโอกาสได้ทรัพย์ได้โชคได้ความสำเร็จในเรื่องของหน้าที่การงานด้วยนะคะก็รับผลประโยชน์มันจะมากขึ้นในช่วงนี้ด้วยคุณจะหลุดพ้นออกจากปัญหาความสะดุดติดขัดในเรื่องของการเงินไปได้นะคะค่ะก็ประมาณนี้ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชมรับฟังฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์น่ารักน่ารักหรือไม่ก็ support หมอหนิงได้ในทุกๆช่องทางนะคะทางช่อง Super Thanks ก็ได้แล้วก็ขอบคุณ FC ทุกคนทุกท่านนะคะสำหรับการให้ทิปให้ Thanks สำหรับการกดไลค์กดแชร์สำหรับการคอมเมนต์ให้กำลังใจหมอหนิงมาแล้วเจอกันคลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีค่ะ